ชิปเหล็กดิพูดผิด คนดูตั้งฉายาให้กูเลยดิที่หม่งระเบิดเก่งจัดเลย หม่งจากหมูอ่ะ
แล้วกูได้ เอ ดับเบิลยู อ่ะ
พี่คือไอดอลผม
ครับ มีคอร์ดอ่ะ คิดคู่อ่ะฮะดิ
หึ
คิดคู่คิดคู่
กูเล่นลูกซองเจ็ดนัดดีกว่าวะ
เออ
<laughs>
ไอเด็กเก็บมึงมึงเก็บของ
สไนเก็บไว้ด้วยนะ
ถ้าเป็นลูกซองเมื่อกี้กูไม่น่าตาย
แล้วเว้ย ควับก่อนดีกว่ากูจะเอา
ว่ามีส่วนอยู่ฮะดิ
เฮียแม่งยิงดอกละห้าดอกละหกอะคิดอะระยะระยะกลางๆอะ แม่งต้องเอาไปจูบอย่างเดียวเลย
ไอ้ที่แม่งกัดที่มาตั้งแต่ไกลเลยอะ
เจอแม็กซ์สไนเก็บไว้ด้วยนะ
เจอซองเจ็ดนัดบอกด้วยนะ
เนี่ยเจออยู่แถวนี้แหละอยู่อยู่ตรงล่างไอ้ดิ
เออ
ล่างฝั่งไอเดดลงอ่ะ
กูเก็บปลายมาละ
มีแม็กซ์สลิงฮัลโหล ไอ้ปืนสลิง
นี่ตรงมึงมีอ่านวงปะ
ปลายปืนด้วยที่ไอ้ที่ปลายปืน ปลายปืนไอ้เนี่ยซองอ่ะเอาปะ
เดี๋ยวกูไปดูอ่านวงตรงบ้าน
กูเอากูเอา
กูมีแล้วกูมีแล้ว เก็บมาแล้ว
เจนบีไฟของแต่งหมดเลย ไม่มีใครไปเอาปืนสลิงหรอ มันเที่ยวเกาะ
กูมีแล้วอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ซอง ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดแล้ว
บอกก่อนไปยัง
เกาะสามหมวกสามแล้ว
เออมึงมึงไม่ตอบรับกูสักคนเลยบอกโง่โง่
เชี่ย
เหี้ยไม่ไปเลย
ซ้ายมี เรียกว่าซ้ายมี แล้วมันยิงกันเหรอวะ
เออกูว่ามันยิงกันว่ะ
คนเขาเรียกไอ้ดอก
อ๋ออยู่บนบ้านนี้ไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ยบนบนสูงสูงโม่ใช่ปะไอเดดนี่หว่าไอเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ <laughs>
บน
กูดูแต่จอยโม่แต่ชื่อมันบัง
จริง
อยู่บ้านเขียวเนี่ย
เรียกอดอปได้
มันอยู่บ้านเขียวบ้านส้มเนี่ย
ต้อง airdrop เลยเฮ้ยมันไปเก็บ airdrop หัวเม็ดเดียว โอ้ยยังไม่ ผมไม่ตาย
เม็ดเดียวเอง
น่าจะขาดเม็ดเดียว
สู่สู่ครับ
ดูหลังให้เดี๋ยวกูดูฝั่งที่เรามา
โอ้ยเหี้ยแม่งไปนู่นแล้ววะ มันดูหลังนอกวงอ่ะ
เผื่อแบบมีตัวไหลตามตูดเออนั่นแหละเผื่อมีตัวตามดักตรงที่เราไปไอ้ที่ตาย ขนาด บี เอ็ม พีนี่ไม่มี skin ปืนนะละสามสิบห้าโคตรแรง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูวงดิ
จะไปยังไงวะเนี่ย
โอ้ยวงก็
ต้องขับออกไปเล่นแถวเนี้ย
เออมีรถกันอยู่ไม่ใช่เหรอไปดิ
มีสปอร์ตอ่ะ
แต่เดดมันมีตุกตุกอ่ะ
กูมีรถเขียวอยู่
เออ
เราวงบีบก่อนค่อยไปก็ได้นะ เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์เหี้ย
อืม โม่แล้วมึงอยู่ไหนโม่
อยู่ข้างหลังไง บ้านเขียวเนี่ยใต้บ้านเขียวอ่ะ
เรื่อง
ขยับรถด้วยนะพี่ตี้อ่ะ
มันน่าจะมีคนนะนะในวงอ่ะเราต้องเล่นเนินอ่ะ เล่นเนินเรือเนินเรือ
ไปตอนไหนอ่ะ
ตอนวงบีบ
มึงว่ามึงมึงว่ากูควรใช้ปืนยิงยาอยู่ปะ
มันอยู่ที่มึงเพื่อน
อืมใช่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 เลย
เออคิดเองไม่ได้เหรอวะ
ถือไปก็ได้นะ
คิดเองนี่
อืมกูใช้อยู่
มึงควรใช้ไม่ใช้อ่ะ
เหี้ยสุดสลิงกูเหลือสามนัดว่ะ
กูมียี่สิบอ่ะ มาเอาดิโดดลงมาตรงกูดิ โดดทิ้งนะ ทิ้งแล้วทิ้งแล้วไป
พี่มันรับเลย
ไปเล่นเนินซ้ายนะเว้ย
เออ เฮ้ยอย่า มาเร็ว
ดีครับ
น่าจะ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยรถเลี้ยวยากสัตว์เลย
ให้ขับได้ด้วยวะ ยี่รถดำน้
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูจะกูนึกว่าจะติดแล้วไอ้สัตว์กูกลัวติดที่หายเลย
ำพี่จอด ข้างบนมีคน
ไอ้ข้างบนขวานี่น่าจะโล่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เปิดโดรนดูฝั่งนี้ดีกว่า
ไปปะ
ลองซ้าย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 
โหย เหี้ยวงแม่งไอ้สัตว์
เดดเปิดโดนไปขวาเลยเดด
โอ้ย เปิดแล้วโมมันน่าจะตีกันอยู่นะเนี่ยฮัลโหล
เอ้ยบนบ้านบนบ้านมันใส่กันหรอวะน่ะ
ดาวฟรี
เออ มีแค่ในบ้านอย่างเดียวอะ
ไอ้วอลกูเก้าอ่ะ
ว่ากูสิบเอ็ดอะ
ขวาขอบวงมีอีกว่ะ
น่าตัวเศษปะ
เนี่ยกูเห็น
สองตัวเลยว่ะไม่เศษว่ะ
โอ้ยไม่เสร็จแล้วเพื่อนสามตัวสามตัวให้ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขวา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 สองหรือสามนี่แหละ
ไอโม่มึงไอฟี่มึงขับรถไปเล่นกับไอโม่ดิ
ไอ้ดาวสองไอ้เหี้ยจะดาวสองแล้วไก่โม่อะ
เฮ้ย
โม่
เดดรถกูขึ้นยากว่ะ
ชุบได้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 สามตัวว่ะ
เดดรถกูขึ้นยากนะเดด
โอ้ยเหี้ยโคตรเจ็บอ่ะ ตัวนะพวกมึงต้องระเบิดแล้วเด็ด
รีบชุบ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 
เด็ดมันต้องตามแบบระเบิดอ่ะหรือ
ไอ้ฟี่ฟี่
กินยาให้หมดกินยา
อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่
ฟี่ต้อง
ให้โม่
ไหน
ฟี่ต้องไปขยับรถแล้วพี่ต้องขยับรถแล้วสปอร์ต
มันอยู่ตรงไหนโม่อยู่นู่นเลยไอวอลเลยเหรอ
เอาไม่ได้เหรอ
มันขึ้นไม่ได้ไอ้นี่มันขึ้นไม่
เออ
ไอมึงมากูโม่มากูดิเฮ้ยไม่ได้เฮียเดี๋ยวกูเข้าวงนะฮัลโหล
ได้ รถขึ้นไม่ได้หนูรถกูอะ
เออเออ
วิ่ง
มึงยิงเลยโม่ยิงเลยเพื่อน
โลร้อยห้าสิบ
เฮ้ยจะดาวฮัลโหลจุดอะ
ยิงไม่ได้ว่ะ ดาวแล้วมั้งเนี่ยดาววงมั้งเนี่ยเฮ้ย
ว่าดาวแล้วเออ
เจาะดิไอ้ขาวอ่ะฮัลโหล
ไอ้ขาวไอ้ไอ้ขาวกูยิงมันโคตรเจ็บอะ
ไม่มีให้ยิงเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมันเข้าไปถึงแล้ว
ผมจะ ไม่ได้แล้วเนี่ยเอาวิ่งขึ้น
ไม่ไหว
เฮ้ยโอ้โหมึงถ้าวิ่งตั้งแต่แรกกูก็รอดเลยค่ะ ถ้าอยู่นี่ได้ก็ยิงฟรีเลยนะนอนยิงฟรีเลย อะไร
เด็ดลองขวายิงนะ
เด็กไอเด็กกลางวงเด็ก นั่งนั่งในกลางปราสาท
กลางสมรภูมิเหี้ย
ยิงยิงเนี่ย
กูว่ามึงยิงรถมันก่อนดีกว่า
รถใคร
สปอร์ตอะมันพังปะ มันต้องใส่กันอยู่แล้ว
เออไม่สูบอ่ะยาสูบหมดแล้วไม่ใช่หรอ
ระวัง
ยิงเสียงวัยรุ่นแต่ไม่กดเอง
ห้องน้ำเดือดดิยิงห้องน้
เจ็บเหี้ยโคตรเจ็บ
โหยเหี้ยไม่ตายเลยวะ
ำระวังขวาด้วย
โอ้ยเหี้ยเจ็บทุกตัวเฮ้ยดาวสวย มาดิมาดิเด็กเอาหมดเด็กเอาหมดเด็กเอาหมด
โหยเหี้ยเดนสอยหมดเลยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยไม่กดโคโน่ทัน
โคโน่ชุบก่อน
เดี๋ยวตัว
สวยเด็ดสวยเด็ดเอาสองเด็ด
มาดิ
เฮ้ยเหี้ย เดี๋ยวสองหนึ่ง
สองตัว สองตัวหน้ามึงอ่ะไอ้ไอ้
ว่าเด็ดบุที่หนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิ
ไอ้เหี้ย แม่งเวอร์ว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวห้าโอ้โห ไม่ถูกอ่ะ
ทีมกูไม่ต้องเล่นกูคนเดียวพอ